ค่ะ ชื่อแนทนะคะ น้ำทิพย์ จิรนิติ ใช้ชื่อในวงการว่า Sneakarette ค่ะ ก็ตอนนี้เพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี แล้วก็จบจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ภาควิชาออกแบบนิเทศศิลป์นะคะ อันนี้อะค่ะก็จะมาจากว่าเจ้าของบ้านเนี่ย คือเหมือนเรารู้มาว่าเจ้าของบ้านอะชอบแมว เขามีความใจดีที่จะแบบรับเลี้ยงแมวอะไรเงี้ย เราก็เลยอยากจะวาดเป็นคอนเซปต์ว่าแมวทุกตัวเนี่ยอยากจะเข้ามาอยู่ที่บ้านนี้ ก็คือจะเป็นแมวกำลังปีนอยู่เข้าบ้านนี้ แล้วอย่างตรงอีกที่หนึ่งที่จะมีแมว ตรงนู้นก็จะมีแมวเหมือนกัน ก็อีกหนึ่งผลงานจะใช้เป็น shape ของขนมที่เรียกว่าข้าวต้มน้ำวุ้นค่ะ ก็จะเป็นขนมที่ขึ้นชื่อของทางบางบางลำพูค่ะ ของย่านนี้ ตรงขนมที่เป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมก็จะมีแมวเล่นสนุกกันอยู่ ก็เหมือนจะสื่อสารว่าแบบขนมข้าวต้มน้ำวุ้นเนี่ยมันอร่อย แล้วก็เหมือนกับว่าแมวก็ยังเข้ามาเล่นสนุกด้วยเลย ชุมชนสวยงามขึ้น แล้วก็ทำให้พื้นที่มีคนเข้ามามากขึ้นค่ะ อยากจะเข้ามาถ่ายรูปมาดูชุมชนอะไรแบบนี้ค่ะ อยากให้มาชมกันนะคะ เพราะว่าแต่ละสถานที่แต่ละศิลปินเนี่ยก็ตั้งใจทำงานมากๆ แล้วก็เหมือนต้องการจะสื่อสาร เอ่อความรู้เกี่ยวกับชุมชนนั้นๆค่ะ ก็อยากให้มาดูกัน